สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวจารวีอีกแล้วนะคะ และในวันนี้เป็นโอกาสพิเศษหรือวันพิเศษคือวันพระนั่นเองค่ะ วันนี้วีเลยจะนำเสนอเมนูข้าวผัดเจสำหรับคนที่อยากงดเนื้อสัตว์ในวันพระนี้ ก็หันมาทำกันได้ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวิธีการทำกับส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับขั้นแรกเลยนะคะ เราก็ต้องตั้งน้ำมันให้ตั้งกระทะให้เดือด แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวมาดูกันค่ะ จากที่เราใส่น้ำมันลงในกระทะแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูกระเทียมกันค่ะ กระเทียมนะคะที่เตรียมเอาไว้นั้น เราก็จะใส่ลำดับต่อมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ใส่กระเทียมลงไป ในกระทะน้ำมันที่เราเตรียมไว้แล้ว ไม่ต้องไว้นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกระเทียมไหม้ จากจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แครอทค่ะ คั่วไว้สักพักนะคะ มานะคะ เราก็จะใส่ ถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดกันค่ะ คั่วไว้สักพักนะคะ ไม่ต้องนานมาก เราเริ่มได้กลิ่นหอมกันแล้วนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง แล้วก็คั่วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เห็ดกันค่ะ คั่วไว้สักพักหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยซอสค่ะ แล้วก็น้ำตาล รสดีค่ะ จากนั้นเราก็ขั้นตอนสุดท้ายใส่ข้าวค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะ ผัดไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ให้มันเข้ากัน เห็นไหมคะ เริ่มน่ากินแล้ว แล้วต่อไปนะคะ เราก็ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ ต่อมาเราจะไปจัดจานกันค่ะ สำหรับเมนูที่เราทำวันนี้คือข้าวผัดเจก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันดีค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เชดม หน้าตาเป็นงี้นะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถทำตามข้าวผัดเจที่วีทำได้ ถ้ามีใครสนใจนะคะ สำหรับเมนูต่อไป เรามาพบกันในสัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Hey, hey. Oh. I need you are my Valentine. 언제까지나 너는 나의 사랑.